ออกมาอย่างเงี้ยจะเยอะ นะแต่บางจังหวะใช้ได้ดีมากนะบางจังหวะสื่อสารเลยไอ้ตอนสั้นๆยาวๆสื่อสารมากสุดเลย นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะลูกล็อก talk ก็ดีนะ อาจารย์ก็ชอบนะครับทีนี้อาจารย์มีปัญหากับ content กับ content กับผู้ฟัง นึกออกเนาะ content กับผู้ฟังตอนนี้เราเป็น interior แล้วมีอาจารย์ด้วยการเลือก content แน่นอนเป็น content ที่เราถนัดแต่ต้อง modify content ใหม่ เพราะว่าถ้าขึ้นต้นจาก content ว่าเล่นกีตาร์อย่างไรให้เซียนบางคนไม่ได้เล่นกีตาร์ด้วย แล้วเราบอกว่าเราจะไประดับ4ระดับ4เนี่ยวันนี้ถ้าจ้าพูดจะต้องพูดกับคนที่เล่นกีตาร์ทั้งนั้นจะไประดับ4ได้วันนี้ นึกออกเนาะเพราะฉะนั้นการเลือก content กับ audience มันไม่เหมาะกันตอนนี้ แต่ถ้าเราจะ fix content เดิมอาจารย์แนะนำว่าคือมันต้องฉลาดที่จะเลือก content นะอาจารย์แนะนำว่าถ้าเรานี่ค่าการเล่นมั่งไม่เล่นมั่งเราต้องเปลี่ยน topic ใหม่เป็นนะทุกคนสามารถเป็นเซียนกีตาร์ได้ มันจะได้ inspire เราไงมันต้องฝึกมันที่ฝึกซ้อมไงแล้วทุกคนมันเราต้องบอกว่ามันไม่ยาก
ครับ
มันไล่ได้ step ได้แล้วเราก็สามารถเป็นเซียนได้ <coughs> เข้าใจใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ เรา present ให้คนที่ยังไม่เล่นเลยอะแล้วเรามาบอกว่ามันยากนะอยู่ต้องทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะมันเหมือนกินเสือให้วัวกลัว แล้วมันจะไประดับสี่ไม่ได้เลยเพราะเราไม่
ครับ
convince ว่าอย่างนั้นเราก็ไม่ฝึกเพราะเราไม่อยากฝึกอยู่แล้ว เราก็ไม่อยากเป็นอยู่แล้วมันยากขนาดนี้เข้าใจใช่ไหมครับมันเลยไปไม่ถึง
ครับ
ทุกอย่าง perform ดีหมดเลยยกเว้น content ที่เราเลือก
ครับ
ต้อง modify content ให้เหมาะกับ audience นะครับจะได้ inspire audience ได้ว่ามาฝึกกันเถอะเป็นเซียนได้ด้วยนะเป็นอาชีพได้ด้วยนะ นะฮะไม่แก่เกินฝึกหรอกคนในห้องนี้อะไรเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยได้นึกออกใช่ไหมครับก็ผมเห็นคุณจ้าเลยนะครับ